นำเครื่องยนต์การเกษตรมือสองมาซ่อมแซมประกอบใหม่ทั้งหมด เพื่อให้ได้เครื่องตัดหญ้าที่มีคุณภาพและราคาประหยัด เป็นอาชีพหลังเกษียณที่ทำเงินให้กับลุงดิเรกดาวเรือง อดีตข้าราชการบำนาญและผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพรานนก อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งทำขายมานานกว่า สอง ปีแล้วค่ะ
ในส่วนเดิมทำราชการอยู่
อืม
รับราชการแล้วตอนนี้ว่าคิดว่าถ้าหกสิบเกษียณไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหงาจะไม่รู้จะคุยกับใคร
อืม
ก็หันมาดูรอบตัว มีการทำเกษตรกรรมกันรอบบ้านนะครับ
อืม
เป็นวงกว้าง ทำนากันเยอะผมก็มองดูว่าเครื่องมือเกษตรเขาเสียกันทุกวัน
อืม
เขาใช้กันทุกวัน ก็เลยหันมาดูว่าเครื่องยนต์เขาใช้อะไรกันเขาใช้เครื่องตัดหญ้าใช้เครื่องพ่นยาเป็นส่วนใหญ่
อืม
แล้ว ในส่วนของเครื่องต่างๆเนี่ยมันมีคุณภาพต่างกัน
ค่ะ
ในส่วนของเครื่องแท้ก็อยู่ที่ราคาหมื่นกว่าบาท
อืม
ทีนี้เราก็เลยไปเห็นลู่ทางในในกลุ่มของเพื่อนๆที่อยู่
อืม
ทั่วประเทศอยู่ต่างจังหวัด เป็นกลุ่มเครื่องตัดหญ้า มือสองจากญี่ปุ่น
อืม
ไปเห็นเขาก็เลยไปเข้าร่วมกลุ่มกับเขามาสี่ปีที่แล้ว
อืม
แล้วก็เริ่มซื้อสะสมเขาไว้เรื่อยๆเนื่องจากว่า ไปหลงไหลใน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 ความเป็นโลหะในความเป็นเนื้องาน
อื ม
นะครับเนื้องานของญี่ปุ่นที่แท้ๆ
ค่ะ
แล้วมันดีและทน ก็เลยซื้อซื้อไว้เรื่อยๆมา พอเมื่อเกษียณ สองปี จึงได้ มาทำจริงจัง
อืม ในการซ่อมแซมประกอบเครื่องตัดหญ้าลุงดิเรก จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำกับเพื่อนๆในกลุ่มออนไลน์ ทั้งอะไหล่วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นอะไหล่มือสองจากญี่ปุ่น ส่วนการขายจะเน้นขายตลาดออนไลน์ให้กับกลุ่มเพื่อนๆ และส่งขายทั่วประเทศ พามาชมการทำกันบ้างอะคุณลุงคะขั้นตอนในการทำตรงนี้นี่ทำยากไหมคะ
ก็ต้องรื้อถอดทุกชิ้น
อืม
นะเป็นทุกอย่างเป็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหมด
อืม
ถอดถอดจนกระทั่งนะเหลือแต่โครงล่าง นะแล้วก็ผ่าเอาออกหมดถอดน็อตทุกตัว
อืม
แล้วก็ล้าง ลงไปล้างในหม้อในกระมัง
อืม
จับลงหม้อหมด ก็ต้องทำความสะอาดทุกชิ้น
เรียกว่าคือนำมาประกอบใหม่หมดเลย
ครับเหมือนนับหนึ่งจากโรงงานเลย
โอ้ กลายเป็นแบบเราเหมือนผลิตใหม่เองเลยนะคะคุณลุง
ครับ
อย่างตรงนี้เราใช้เวลานานไหมกว่าจะประกอบใหม่ได้แต่ละเครื่อง
เครื่องหนึ่งถ้าอุปกรณ์พร้อมเราก็อยู่ใน ในวันหนึ่งก็เสร็จนะครับ
หนึ่งเครื่องวันละเครื่อง
ครับวันละเครื่องพอ
วันละเครื่อง
เราไปทำดินด้วย
และเห็นบอกว่าตรงนี้ก็คือมีลูกค้าสั่งตลอดเลย คือขายดี
ก็ ทำไม่ทันเพราะคนเดียวคนเดียวครับ
ทำไม่ทันโอ้โห ยอดขายแต่ละเดือนอยู่ที่กี่เครื่องคะคุณลุง
ก็ผมจะขายอยู่ประมาณอาทิตย์ละสองเครื่องไม่ขายเยอะ
อืมอาทิตย์ละสองเครื่องละกี่บาทคะตรงนี้
เครื่องหนึ่งสามพันกว่าครับ
สามพัน
สามพันกว่าถึงสี่พันกว่าบาท
อืม
แล้วแต่ขนาดกำลัง
กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านในละแวกนี้ไหมคะหรือทั่วประเทศเลยคุณลุง
ทั่วประเทศอะผมส่งยันยะลา
อืม
เชียงราย สุพรรณบุรี ก็แล้วทางประจวบคีรีขันธ์
ค่ะ
ชลบุรีก็ซื้อ
คุณผู้ชมคะการทำดินปลูกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทำรายได้กับลุงดิเลกนะคะเห็นบอกว่าดินปลูกนี่ขายดีมากเลยเหรอคะคุณลุง
ก็ทำตามใจฉันนะผมทำ
ค่ะ
ทำช้าสั่งเร็วไม่ไม่ขาย
<laughs> คือลูกค้าต้องต้องอดใจรอนะกว่าจะได้ดินปลูกเอาไปใช้นะคะ
ต้อง
แล้วก็ตรงนี้ทำไมเราถึงมาทำดินปลูกคะคุณลุง
สมัยทำงานอยู่ย้อนความไปว่าซื้อเขามาแล้วมัน
อืม
มันหนักไปด้วยขี้เถ้ากับขุยมะพร้าว
อืม
พอวันศุกร์เราไปประชุมวันจันทร์กลับมาอีกทีสามวันไม่ได้รดน้ำต้นไม้ตายหมด
อื
ก็เลยว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นเช่นนั้นเราก็เลยมาคิดค้นวิธีผสมของเรา
ม ค่ะ
แล้วก็ใช้มาตั้งแต่ยังทำงานอยู่ สอนเด็กไปด้วยแล้วก็ให้เด็กทำด้วย ตอนนี้ก็เลยทำอันนี้มาประมาณปีปีที่เจ็ดแล้วเนี่ย
อืม อืม
หกปีกว่า
วัสดุในการทำดินพร้อมปลูกได้แก่มูลวัวแกลบใบก้ามปูหมักขี้เถ้าแกลบดำจากนั้นนำมาปั่นผสมรวมกันค่ะนำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีกรอกใส่ถุงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดินพร้อมปลูกจะทำวันละประมาณห้าสิบถุงดินพร้อมปลูกจำหน่ายราคาแปดถุงหนึ่งร้อยบาทแต่ละเดือนมีรายได้จากการขายดินปลูกประมาณ หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนี้ลุงดิเลกยังได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภออุทัยในการผลิตดินพร้อมปลูกและส่งเสริมด้านการตลาดค่ะ
เข้ามาพูดคุยสอบถามนะครับถึงเรื่องของการผลิตดินนะครับก็มีเรื่องของการใช้ น้ำหมักนะครับในการผลิตนะครับในการหมักดินนะครับแล้วก็เรื่องของแนวทางการตลาดว่าอนาคตต่อไปจะจะส่งขายยังไงนะครับแล้วก็มีการแนะนำทางเพจของสำนักงานให้ด้วยนะครับเป็นการประชาสัมพันธ์นะ
ก่อนจะเกษียณลุงดิเลกบอกว่าได้เตรียมตัวมาก่อนประมาณสามปีค่ะก่อนหน้านี้ได้ทำดินพร้อมปลูกใช้เองและต่อยอดนำมาทำเป็นอาชีพสร้างรายได้และยังสร้างความสุขอีกด้วยค่ะซึ่งรายได้แต่ละเดือนทั้งการทำดินปลูกและการซ่อมแซมเครื่องตัดหญ้าขายเฉลี่ยเดือนละ สองหมื่น บาทค่ะ
มันเป็นความสุขใจอย่างหนึ่งเพราะว่าอยู่กับดินกับต้นไม้มาตั้งแต่ทำงานแล้ว แล้วก็ เราคิดว่าในส่วนของดินเนี่ย เราเอาสิ่งดีๆไปให้กับต้นไม้มันกินแล้วเราไปใช้เองในในในบ้านในสวน หรือโรงเรียนที่เขาสั่งซื้อมาแล้วเขาไปปลูกแล้วมันงาม เป็นความพอใจความชื่นใจในระดับหนึ่งเราคิดว่าเรายังไหวแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ หายใจทิ้งไปวันๆไม่มันมันก็นอนเหมือนรอวัน ก็เห็นคนอื่นเขาก็เกษียณมาเดือนสองเดือนเขาก็หนีเราไปแล้ว เราคิดว่าเราต้องเราต้องแข็งแรงไว้ก่อนแล้วเราเราก็ยัง คิดว่าไอ้สิ่งที่เราเรียนรู้หรือสิ่งที่เราให้กับเด็กไปอ่ะมันมันใช้ได้จริงก่อนเกษียณเนี่ยสักสองสามปีนะเขารู้ตัวแล้วห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดเนี่ย ก็ค้นหาตัวเองให้เจอ ว่าหกสิบเอ็ดถนนสายใหม่แล้วเราจะไปเดินทางตรงไหน เราจะมัวไปท่องเที่ยวมีความสุขอยู่อย่างเดียวเที่ยวทั้งปีมันคงไม่ไม่ได้ตลอดหรอก เราต้องมาดูแลเรื่องสุขภาพแล้วสุขภาพนี่อันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพด้วย คือเราทำดินดีๆให้กับต้นไม้แล้วเราก็กินผักกินผลไม้ที่เราปลูกที่เราใช้ดินเนี้ย คือเราไม่ที่ไปปลูกที่ใช้อยู่ ก็ไม่ได้ใช้สารเคมีถึงแม้มันจะไม่งามมากนักแต่มันมันยังมีคุณค่า
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนวัยเกษียณที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แถมสร้างรายได้อีกด้วยค่ะหากใครที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้ศึกษาดูงานการทำดินพร้อมปลูกลุงดิเรกก็บอกว่ายินดีแบ่งปันความรู้ให้แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายและในอนาคตก็เตรียมที่จะทำเป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาดูงานสามารถนำไปต่อยอดได้อีกค่ะ
คุณลุงดิเรกเปรียบเปรยนะครับว่าถ้าวันไหนไม่ได้ทำงานนี่เหมือนจะหายใจไม่ค่อยสะดวกนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาทำมันคือสิ่งที่ทำและมีความสุขนะครับแต่ถ้าวันไหนรู้สึกไม่สบายจริงๆอันนี้ก็จะหยุดพักนะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะติดต่อคุณลุงดิเรกสามารถโทรศัพท์ไปได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า สาม หก สี่ สี่ หนึ่ง ติดต่อไปได้เลยนะครับ